ถ้าวันนี้คุณเริ่มไม่อยากคุยกับใคร ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเสียงรอบตัวดังเกินไป ถ้าวันนี้คุณเลือกความเงียบแทนการอธิบาย อย่าเพิ่งคิดว่าคุณแปลก เพราะนี่คือสัญญาณของคนที่กำลังรู้ตื่น เหมือนนกอินทรีที่ไม่เคยอยู่ในฝูง ไม่ใช่เพราะมันอ่อนแอ แต่เพราะฝูงบินไม่สูงพอ คนจำนวนมากกลัวการอยู่คนเดียว เพราะเมื่อเงียบ พวกเขาจะได้ยินเสียงในใจ เสียงของความจริง เสียงของความกลัว เสียงของความว่าง แต่คนที่เริ่มรู้ตื่นจะไม่หนีเสียงเหล่านั้น เขาจะนั่งอยู่กับมัน มองมัน ฟังมัน จนกระทั่งเข้าใจมัน และเมื่อเข้าใจ ความกลัวจะค่อยๆสลาย เหลือเพียงความนิ่ง ความชัด และพลังที่รวมศูนย์ นกอินทรีไม่เคยรีบ มันไม่แย่ง ไม่แข่ง ไม่ส่งเสียง มันบินขึ้นสูง สูงจนเสียงรบกวนด้านล่างหายไป สูงจนเห็นทุกอย่างชัด และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะพุ่งลงมาเพียงครั้งเดียว แต่แม่นยำ คนรู้ตื่นก็เช่นกัน เขาจะค่อยๆ ถอยออกจากวงสนทนาที่ไม่มีความหมาย ถอยออกจากการแข่งขันที่ไม่มีจุดจบ ถอยออกจากการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะไม่จำเป็นต้องชนะในสนามนั้นอีกต่อไป การอยู่คนเดียวของคนรู้ตื่นไม่ใช่ความเหงา แต่คือการกลับมาอยู่กับพลังของตัวเอง พลังที่เคยกระจัดกระจาย พลังที่เคยรั่วไหลไปกับคำพูด อารมณ์ และการคาดหวังของคนอื่น เมื่อพลังเริ่มรวม สมาธิจะเกิด เมื่อสมาธิเกิด ปัญญาจะตามมา นี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ความมั่งคั่งของตัวเลข แต่คือความมั่งคั่งของการตัดสินใจ คนที่นิ่งจะไม่ลงทุนเพราะความกลัว คนที่นิ่งจะไม่ใช้เงินเพื่อกลบความว่าง คนที่นิ่งจะไม่หลงตามกระแส เขาจะรอเหมือนอินทรีที่รอเหยื่อ รอจนชัด รอจนแน่ แล้วค่อยลงมือ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าคนที่หายเงียบคือคนที่ล้มเหลว แต่ในความจริง คนที่กำลังเปลี่ยนระดับชีวิตมักจะเงียบที่สุด เขาไม่ประกาศ ไม่อวด ไม่บอกแผน เพราะเขารู้ว่า พลังที่แท้ไม่ต้องการคำอธิบาย ยิ่งคุณรู้ตื่นมากขึ้น คุณจะยิ่งเลือกมากขึ้น เลือกว่าจะฟังใคร เลือกว่าจะใช้เวลากับอะไร เลือกว่าจะทุ่มพลังให้กับเรื่องใด และที่สำคัญ เลือกว่าจะเงียบเมื่อไหร่ ความเงียบไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการมองโลกจากที่สูง จากมุมที่กว้างกว่า ลึกกว่า และจริงกว่า ถ้าวันนี้คุณเริ่มชอบอยู่คนเดียว เริ่มไม่อยากอธิบาย เริ่มไม่อยากแข่ง เริ่มไม่อยากรีบ อย่าเพิ่งกลัว บางทีคุณอาจไม่ได้ถอยหลัง แต่กำลังบินขึ้น และในตอนต่อไปเราจะพูดถึงว่า เมื่อคุณบินสูงขึ้นแบบนกอินทรีคุณจะมองเงิน ชีวิต และผู้คนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนรู้ตื่นจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งชัดมากขึ้นเรื่อยๆ คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ชีวิต แต่ถูกชีวิตลากไป ถูกอารมณ์ลาก ถูกความคาดหวังลาก ถูกหนี้ลาก ถูกคำพูดของคนอื่นลาก ถูกภาพลวงของความสำเร็จลาก อินทรีไม่ยอมให้ลมพัดมันไป มันใช้ลม คนรู้ตื่นก็เช่นกัน เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป แต่ใช้สติพาอารมณ์กลับมาอยู่กับตัว จุดเปลี่ยนสำคัญของคนที่เริ่มชอบอยู่คนเดียว ไม่ใช่การเกลียดผู้คน แต่คือการเห็นพลังของความนิ่ง ครั้งแรกที่คุณนั่งเงียบๆโดยไม่ต้องหยิบมือถือ ไม่ต้องเปิดเสียงใคร ไม่ต้องหนีความคิด คุณจะเริ่มได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณจะเห็นว่าความคิดส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นของคุณ มันเป็นเพียงเสียงซ้ำจากอดีต จากคำพูดคนอื่น จากความกลัวที่ถูกปลูกฝัง อินทรีไม่โต้เถียงกับลม มันปล่อยให้ลมผ่านแล้วค่อยเลือกทิศ คนรู้ตื่นก็เช่นกัน เขาจะไม่เถียงกับโลก ไม่อธิบายกับคนที่ไม่ฟัง ไม่พยายามพิสูจน์กับคนที่ไม่เข้าใจ เพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่า พลังที่เสียไปกับการอธิบาย คือพลังเดียวกับที่ควรใช้สร้างชีวิต การอยู่คนเดียวทำให้คุณเห็นรูปแบบ รูปแบบของการใช้เงิน รูปแบบของการตัดสินใจ รูปแบบของความผิดพลาดเดิมๆ เมื่อคุณเห็นรูปแบบ คุณจะไม่โทษโชค ไม่โทษคน ไม่โทษเวลา คุณจะเริ่มโทษความไม่รู้ของตัวเอง และนั่นคือจุดที่พลังกลับมา อินทรีไม่เคยโทษเหยื่อว่าหนีเร็ว มันปรับมุมมอง ปรับความสูง ปรับจังหวะ จนกว่าทุกอย่างจะพร้อม คนรู้ตื่นจะไม่บ่นว่าเงินหายาก แต่จะถามว่าตัวเองยังมองไม่เห็นอะไร เขาจะไม่ถามว่าทำไมยังไม่รวย แต่จะถามว่าตัวเองยังรีบอะไรอยู่ ความรีบคือศัตรูของความแม่น ความเงียบคือครูของความแม่น คนที่อยู่คนเดียวมากพอ จะเริ่มตัดสินใจช้าลง แต่ถูกต้องขึ้น และเมื่อการตัดสินใจถูกต้องต่อเนื่อง เงินจะเริ่มไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แบบหวือหวา แต่มั่นคง ไม่ใช่แบบอวดใคร แต่เปลี่ยนชีวิตจริง นี่คือเหตุผลที่อินทรีอยู่ลำพัง ไม่ใช่เพราะมันเหนือกว่า แต่เพราะมันรู้ว่าทุกครั้งที่มันลงมือต้องไม่พลาด และคนรู้ตื่นก็เริ่มใช้ชีวิตแบบเดียวกัน ไม่พูดเยอะ ไม่ทำมั่ว ไม่รีบโชว์ผลลัพธ์ เงียบ สังเกต รอ และลงมือเฉพาะตอนที่มั่นใจ ในชุดต่อไป เราจะพูดถึงช่วงเวลาที่คนรู้ตื่นมักสับสนที่สุด ช่วงที่อันตรายที่สุดของคนรู้ตื่น ไม่ใช่ตอนที่ยังไม่รู้ แต่คือช่วงที่เริ่มรู้แล้ว แต่ยังไม่กล้าตัดสิ่งเดิมออกจากชีวิต คุณเริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งไหนดูดพลัง คนแบบไหนทำให้คุณกลับไปเป็นเวอร์ชั่นเดิม นิสัยแบบไหนทำให้เงินไหลออกซ้ำๆ แต่คุณยังลังเล เพราะความเคยชินมันปลอมตัวเป็นความปลอดภัย อินทรีในช่วงนี้ไม่ได้บินต่ำ แต่ก็ยังไม่พุ่ง มันลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ ใช้พลังน้อยที่สุดเพื่ออ่านสนามทั้งหมด คนรู้ตื่นก็เช่นกัน คุณจะเริ่มถอยออกจากวงสนทนาที่ไม่สร้างค่า เริ่มไม่ตอบทุกข้อความ เริ่มไม่อธิบายทุกการตัดสินใจ ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะคุณเริ่มเห็นต้นทุนของพลังชีวิต คุณจะเริ่มรู้ว่าการอยู่กับคนเยอะไม่ได้แปลว่าคุณเหงา แต่การอยู่กับตัวเองต่างหากที่ทำให้คุณเห็นว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ ในช่วงนี้หลายคนจะสับสน รู้สึกเหมือนตัวเองนิ่งเกินไป ช้าเกินไป เหมือนชีวิตไม่คืบหน้า แต่ความจริงคือ คุณกำลังหยุดการรั่วไหล อินทรีไม่ล่าในวันที่ลมไม่เอื้อ ไม่ใช่เพราะมันกลัว แต่เพราะมันรู้ว่าการพลาดหนึ่งครั้งอาจต้องแลกด้วยพลังทั้งวัน คนรู้ตื่นจะเริ่มไม่เสี่ยงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ลงทุนเพราะกลัวตกขบวน ไม่ทำธุรกิจเพราะเห็นคนอื่นทำ ไม่ใช้เงินเพื่อกลบความว่างเปล่า เขาจะเริ่มถามคำถามที่ลึกขึ้น สิ่งนี้สร้างอิสระหรือไม่ สิ่งนี้เพิ่มความชัดหรือเพิ่มความวุ่น สิ่งนี้พาเข้าใกล้ชีวิตที่ต้องการ หรือแค่ทำให้ดูเหมือนก้าวหน้า การอยู่คนเดียวในช่วงนี้อาจทำให้คุณถูกมองว่าเปลี่ยนไป เงียบลง ห่างออก แต่คุณจะเริ่มรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่เคยเสียงดัง เงินเริ่มเข้ามาในรูปแบบที่ต่างออกไป ไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่เป็นโอกาสที่แม่น เป็นคนที่ใช่ เป็นจังหวะที่ไม่ต้องฝืน อินทรีจะเริ่มขยับปีก ไม่ใช่เพื่อบินสูงขึ้น แต่เพื่อเตรียมทิศทางสุดท้าย และในชุดต่อไป เราจะเข้าไปที่ช่วงหัวใจของการเปลี่ยนแปลง ช่วงที่ต้องตัดสินใจว่าจะบินต่อ หรือจะกลับไปเกาะกิ่งเดิม ช่วงที่คนจำนวนมากถอย แต่คนรู้ตื่นจะก้าว ช่วงที่ถ้าคุณเลือกถูก ชีวิตการเงินและชีวิตภายในจะเริ่มเปลี่ยนพร้อมกัน คนรู้ตื่นในช่วงนี้จะเริ่มไม่เหมือนใครอย่างชัดเจน และนี่คือจุดที่เจ็บที่สุด เพราะคุณจะเริ่มไม่พอดีกับโลกเดิม แต่ก็ยังไม่ถึงโลกใหม่ อินทรีในช่วงนี้ไม่ได้บินเพื่อโชว์ ไม่ได้บินเพื่อแข่ง แต่มันบินเพื่อตัดสินชะตา ว่าจะใช้พลังชีวิตที่เหลือกับอะไร คุณจะเริ่มรู้สึกว่าบางความสัมพันธ์ ต่อให้ไม่ทะเลาะก็ไม่อยากอยู่ บางงานต่อให้ได้เงิน ก็รู้สึกว่ามันดูดวิญญาณ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ นี่คือสัญญาณของการตื่น เพราะคนที่ยังหลับจะอดทนได้กับทุกอย่าง ขอแค่มีสิ่งมาหลอกว่าปลอดภัย คนรู้ตื่นจะเริ่มเห็นว่า ความมั่นคงที่แลกด้วยชีวิต ไม่ใช่ความมั่นคง แต่มันคือกรงที่ทาสีทอง ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคย เพราะคุณไม่สามารถคุยลึกกับใครได้ง่าย ๆ สิ่งที่คุณสนใจไม่ใช่เรื่องดราม่า ไม่ใช่เรื่องใครถูกใครผิด แต่เป็นคำถามแบบนี้ ฉันกำลังใช้ชีวิตของฉัน หรือกำลังเล่นบทที่สังคมเขียนให้ อินทรีเมื่อมองจากฟ้า มันจะเห็นทั้งป่า ในขณะที่สัตว์อื่นยังทะเลาะกันเรื่องเศษอาหาร คนรู้ตื่นก็เช่นกัน คุณจะเริ่มไม่อยากเอาชนะ ไม่อยากพิสูจน์ ไม่อยากอธิบาย เพราะคุณเริ่มรู้ว่า ชัยชนะที่แท้จริง คือการไม่ต้องเล่นเกมที่ไม่ใช่ของเรา เงินในช่วงนี้จะไม่ไหลมาแบบวุ่นวาย แต่จะเริ่มเปลี่ยนคุณภาพ จากเงินที่ต้องแลกเวลา เป็นเงินที่ได้เพราะชัด จากเงินที่ได้เพราะฝืน เป็นเงินที่ได้เพราะตรง คุณจะเริ่มกล้าปฏิเสธ แม้จะยังไม่รู้ว่าของใหม่จะมาเมื่อไหร่ และนี่แหละคือเส้นแบ่งระหว่างคนรู้กับคนรู้ตื่น เพราะคนรู้จะรอให้ทุกอย่างพร้อม แต่คนรู้ตื่นจะทำให้ตัวเองพร้อมรับ อินทรีไม่ได้รอเหยื่อเข้ามาใกล้ มันปรับตำแหน่งตัวเองให้เมื่อเหยื่อปรากฏ ทุกอย่างจบในพริบตา และในช่วงสุดท้าย ชุดที่ ห้า เราจะพูดถึงการตัดสินใจเงียบๆที่เปลี่ยนทั้งชีวิต การเลือกอยู่คนเดียวเพื่อไม่ต้องใช้ชีวิตผิดทาง การบินครั้งเดียวที่ไม่ต้องบิน ก่อนที่อินทรีจะบินครั้งสำคัญที่สุด มันจะเงียบ เงียบจนโลกคิดว่ามันหายไป คนรู้ตื่นก็เช่นกัน ช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่ คุณจะไม่อธิบาย ไม่ประกาศ ไม่บอกใครว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณแค่ถอยกลับมาอยู่กับตัวเอง และนั่นคือการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุด ในช่วงนี้ คุณจะเริ่มจัดระเบียบชีวิตใหม่ ไม่ใช่ด้วยความเร่ง แต่ด้วยความแม่น ตัดสิ่งที่ดูดีแต่ไม่จำเป็น เก็บเฉพาะสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ คุณจะเริ่มเห็นชัดว่า เวลา พลังงาน และสมาธิ คือทรัพย์สินที่มีค่ากว่าเงิน และคนที่เข้าถึงสามสิ่งนี้ได้จะไม่ยากจนอีกเลย ความเงียบของคุณจะทำให้บางคนอึดอัด เพราะพวกเขาเคยชินกับคุณในเวอร์ชั่นเดิม แต่จงจำไว้ อินทรีไม่ลดระดับการบินเพื่อให้ใครสบายใจ การอยู่คนเดียวไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการกลับไปตั้งหลักเพื่อเลือกโลกที่เหมาะกับคุณจริงๆ เมื่อคุณไม่พูด คุณจะได้ยิน เมื่อคุณไม่รีบ คุณจะเห็น เมื่อคุณไม่ดิ้น คุณจะรู้ว่าอะไรควรทำ และเมื่อถึงเวลานั้น การตัดสินใจของคุณจะดูธรรมดาในสายตาคนอื่น แต่สำหรับชีวิตคุณ มันคือจุดเปลี่ยน อินทรีไม่บินบ่อย แต่มันบินครั้งเดียวให้ถูก อี พี ถัดไป เราจะพูดถึงช่วงเวลานั้น ช่วงที่คุณรู้แน่ว่าไม่ต้องถามใครอีกแล้ว เพราะคำตอบได้ลงจอดอยู่ในใจคุณเรียบร้อยแล้ว